ใครที่อยากจะมีประสบการณ์สุดพิเศษในการรับประทานอาหารต้องพากันไปที่นี่ แต่ต้องถามตัวเองก่อนไปนะคะ ว่าคุณมีความกล้ามากน้อยแค่ไหน เพราะดูสถานที่ที่จะพาไปรับประทานค่ะ
อันนี้ที่จริงใช่ไหม
ที่จริงไม่ได้ใช้ CG ค่ะ แล้วนี่เขาเรียกว่าบริการสุดพิเศษสำหรับคนที่ใจกล้าโดยเฉพาะ เป็นการรับประทานอาหารสไตล์ปิกนิกค่ะ แต่เป็นปิกนิกที่ไม่ธรรมดา เพราะนี่เป็นการปิกนิกบนโต๊ะที่ลอยอยู่เหนือน้ำตกคาสกาตาเดเซปูตูราที่เชี่ยวกรากในบราซิลค่ะ คุณไปทานข้าวคุณก็จะได้ชมความสวยงามของน้ำตกจากมุมสูงสุดๆ 89 เมตร
โอ้โห
คริสติน่า เฮิร์ตเป็นหญิงอเมริกันวัย 28 ปี เธอไปรับประทานอาหารที่เป็นรับประทานอาหารมื้อสุดพิเศษแบบนี้กับแรปเปอร์หนุ่มแฟนของเธอค่ะ เธอเล่าให้เมลออนไลน์ฟังว่าระหว่างที่เธอกำลังค้นหากิจกรรมแปลกๆ ในบราซิล เธอก็ไปเจอเข้ากับบริการปิกนิกลอยฟ้าของบริษัทโรต้าแอดเวนทูราที่ได้ทั้งกินอาหารได้ทั้งความตื่นเต้น เธอไม่รอช้าเลยค่ะ เธอตัดสินใจกดจองทันที นานๆจะได้ทานอาหารและได้ชมวิวหลักล้านแบบนี้ แต่ถ้าคุณจะไปทานอาหารที่นี่ คุณต้องใส่อุปกรณ์ safety อุปกรณ์ป้องกันต้องเตรียมให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไปนั่งทานอาหารจิบไวน์บนโต๊ะที่โยงอยู่กับ zipline เหนือน้ำตก และสำหรับการซื้อประสบการณ์ปิกนิกลอยฟ้าแบบไม่เหมือนใครแบบนี้ ราคาไม่แพงเท่าไหร่เผื่อพี่บ๊อบพี่เอกสนใจ
ครับ
15 นาที สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 450 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 15,800 บาทค่ะ สนใจหรือเปล่า
จริงๆราคาก็ถ้าเทียบกับวิวหลักล้านไม่แพงนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าความเสียวเนี่ยมันไม่สู้ฮะ
ราคาไม่ติด
ราคาไม่ติดติดคือ
ราคาไม่ติดเรื่องอาหารไม่ติด เรื่องเก้าอี้เรื่องโต๊ะเนี่ยติด
ติดที่ความสูง 89 เมตร
จับกันติดเลยติด
กลัวเลย